ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอ ใจมันคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ว่าเธอนั้นเป็นสุข ไปแล้ว ทุกครั้งที่ฉันนั้นเห็นภาพเธอ วันคืนเก่าๆก็กลับมาเสมอ มีแต่เธอที่จะไม่กลับมาแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม หากฉันนั้นรู้ตัว ก็คงไม่มัวเก็บมาจนวันนี้ โอ้คนดีนั้นคงได้บอกไปแล้ว ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ เป็นความฝัน จะพบกัน อีกได้ไหม ยังมีอีกหลายสิ่ง ที่ฉันยังไม่เคยพูดสักที และมีอีกหลายอย่างที่ไม่เคยทำจนวันนี้ รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ ดังความฝัน บอก รักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้น เก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหม คนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดีว่าชีวิตนี้ฉันมีเธอ เป็นความฝัน และสักวัน จะไป
เอาเป็นว่า พี่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจี ให้กรรมการเป็นคนพูดแล้วกันนะฮะเชิญครูเจด้าครับ สุดยอด
โอเคขอพูดถึงน้องเฟืองก่อนนะคะเอิ่ม น้องเฟืองเป็นคนที่มีรูปร่างที่ perfect มากได้เปรียบมาก แล้วก็สำหรับโชว์นี้เป็นสาวมั่นใจแบบดุเดือดนะคะ แต่พี่ว่า movement ของร่างกายหนูขาดการใช้แขนไปนิดนึง เพลงเนี้ยมันโวยวาย มันใช้เหวี่ยงได้สะบัดได้มากกว่านี้ แล้วก็เวลาหนูร้อง perform โชว์ออกมา หนูสามารถยิ้มมุมปากได้ เป็นสาวมั่นใจที่ยิ้มมุมปากแล้วมันจะทำให้หนูมีเสน่ห์และคนดูรักหนูมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ สำหรับน้องจีนขนลุกตลอดเลย จะบอกว่าร้องเพราะมากแล้วก็ พี่รู้สึก กับความหมายของทุกคำในเพลงที่หนูสื่อออกมาค่ะ เพราะมากจริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณคุณเจด้าครับ เจ๊แหม่มจ๋า ว่าไงบ้างจัดไป
เออ เอาเอาน้องเฟืองก่อนละกันนะครับน้องเฟืองจริงๆพี่อยาก Comment ต์หนูตั้งแต่ week ที่แล้วละ พี่ว่าเขาพยายามทำทุกอย่างให้หนูเต็มที่ ทั้งฉากทั้งเพลง มันมาให้หนูหมดอะแต่หนูไม่รู้จักที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์กับตัวหนูเอง พี่ไม่ได้บอกว่า หนูไม่สวย หนูเป็นคนที่สวยแต่หนูไม่รู้จักใช้ความสวยที่ผสมออกมากับเสียง และอารมณ์ของเพลงให้คนดูรู้สึกสนุกไปกับหนูได้อะ เพราะฉะนั้นพี่ว่า ถ้าถามว่าโชว์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเป็นโชว์ที่พี่ไม่ประทับใจที่สุดแต่หนูเป็นคนหนึ่งที่ break score พี่เพราะว่าหนูโชว์ใน week นี้ก็ไม่ได้ใจพี่เหมือนกันแย่ที่สุดของวันนี้ ในมุมพี่ นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรื่องเสียงมันมันหนูสามารถร้องเพลงได้พี่เข้าใจแต่หนูติดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เช่น มันเหวี่ยงได้อะอารมณ์เพลงอะผู้ชายอะนึกออกป่ะเราไม่ชอบแล้วเหวี่ยงไปสิเราสวยอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเวลาร้องเพลงนะพี่ว่า คิดรู้สึกกับเพลงอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเนื้อเสียงมันออกมาเองลองดูในวีคหน้าเดี๋ยวพี่จะรอดูนะฮะโอเค
สำหรับน้องจีค่ะ
น้องจี คุณคือโชว์ที่ดีที่สุดของวันนี้ในใจพี่เจ๊แหม่ม ที่บ้านเรียกที่บ้านพี่เรียกว่า super perfect เชื่อไหมว่าเพลงนี้ พี่ชอบมากพี่ไปดูหนังเรื่อง I Miss You ในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้หญิงร้องพี่ก็ชอบเหมือนกันพี่โจ้ร้องดีมาก หนูร้องเพลงนี้แบบทำให้พี่คิดถึงผัวที่ตายไปแล้วอะ เข้าใจป่ะ คือแบบว่าแล้วพี่เคยเคยนั่งคิดนะว่าทำไมเวลาเขา Comment ต์กันร้องเพลงแล้วมันมีอารมณ์ร้องไห้ออกมาเมื่อกี้หนูทำให้พี่น้ำตาซึมเลยนะจริง ร้องดีมาก
เดี๋ยวพี่พี่อยากรู้
และฝากอย่างหนึ่งสุดท้าย คุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ชมที่นี่ครับ ผมว่าน้องคนนี้อนาคตไกลแต่มันจะไม่ไกลเลยถ้าคุณไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโหวตคะแนนให้กับน้องนะครับ
ถูกต้องครับผมขอบคุณเจ๊แหม่มครับผม พูดสักขนาดนี้ไม่กลัวผัวใหม่โกรธเลยนะฮะ
นี่ เราจะคิดถึงผัวเก่ามากไม่ตามไปล่ะ
เออฮะอะไรนะ
อีนี้ เดี๋ยวเธอเดี๋ยว
ปิดไมค์กรรมการด้วยนะคะ
ปิดไมค์กรรมการเดี๋ยวนี้
เอาละค่ะ อย่างที่เจ๊แหม่มบอกนะคะ คุณต้องโหวตถ้าชอบเฟืองพิมพ์ KPN สิบ ถ้าชอบ G พิมพ์ KPN สาม ส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า